ทำอะไรแถวนี้
ครับมาหาเดินดูเขาจับปลาครับ
หาดูเขาจับปลา
ครับ
อ๋อ อันนี้ว่าจะพาไปหาหวยสักหน่อย
ครับที่ไหนครับ
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวก่อนจะไปหาเลขนี่เดี๋ยวมาคุยกับพี่อุ๊ดถึงด้านตัวเลขก่อนพี่อุ๊ดมีตัวเลขอย่าง
<laughs> มีแล้วครับ
มีแล้วไปหามาจากไหนบ้าง
ครับผม หามาจาก มันมีที่มาที่ไปครับ
อืม
มี
อ่าจะยืนหรือจะไปนั่งกันนะ
จะ ไหนนั่งก็ได้เลย
ที่นั่งเนาะไปหาที่นั่งก่อนนี่มาดูวิวกันนะครับโอ้นนเขาหาปลามองนนติ
โอเค รีวิว ครับเราจะมานั่งที่ศาลาครับ
อืม
เจอน้ำ
เขาหาปลานนเขาหาปลาบ่นะหาปลาเลยเนาะ สั่น
หาปลาจับปลา
อืม อ่ะเราที่มาที่ไปของด้านตัวเลขไปหาแถวไหนบ้างเป็นยังไงถึงไปได้มา
เลขที่มีที่มาพรรคพวกก็ส่งมาให้ครับ
ฮะ
พรรคพวกส่งมาให้
ครับพวกส่งมาให้
ครับ
งวดที่แล้วเป็นไงอ่ะ
เมื่อที่แล้วเข้าอยู่30ครับ
เข้า30
ครับ
ได้30ตัวหนึ่ง
30ตัวเดียว
อืม
มันมี4ชุด
อ่า
วันนี้มี4ชุด
อ่าฮะ
มี
งวดนี้มี4ชุด
ครับผม
มีเลขอะไรบ้าง
มี062
062
062 29
29
แล้วก็05
05
ตัวรองก็56เท่านั้นแหละ4ตัว4 ชุด
อ่ะ จดให้หน่อย
ไม่มีปากกาเลยครับ
เลขเด็ด
ครับ
เลยว่าเด็ดเลยว่างั้นเนอะ
ครับ
คัดมาให้
นี่3ตัวนี้รอง
อืม
56ครับ
รอง56
รอง56อันนี้ เน้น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 
เน้นเน้น เน้นนี่29
เน้น29กับ05ครับ
05โอ้
ครับผม
เน้น29กับ05
ครับ
เล่าความเป็นไปเป็นมาของตัวเลขให้ฟังมีไหมหรือว่า
ตัวเลขนี้ก็ส่งมาให้เลยครับ
ส่งมาให้แบบนี้เลย
ครับเมื่อก่อนมาจากโคราชเลขตัวนี้
เขาถูกบ่อยไหม
เขาถูกบ่อยครับ
บ่อยเลย
ครับเพิ่งไปเจอเขา
อืม
ที่ปางกูเจอที่ปางกูเขาก็เลยเขียนมาให้แบบนี้เลยครับ
อ่าฮะ ก็ด้านตัวเลขของพี่อุ๊ด
ได้ตัว ครับผม
นะครับอันนี้ก็พี่อุ๊ดได้มานะครับก็ถือว่าเอามาแบ่งปัน
ครับผม
FC ทุกคนนะครับ นี่นะครับเอามาแบ่งปัน FC ทุกคนเขียนวันหวยวันเลขออกเนี่ย ลืมวันเลขออกเดี๋ยวเขาสิว่า งวดนี้
ครับ
แล้วได้ดูอันนั้นป่ะนายกเขาพูดถึงตัวเลขว่างวดนี้เขามีเลข
376
ฮะ
376 ครับนายกพิธาก็พูดว่า376
376 ยังไม่เป็นนายกเนาะแต่ไม่รู้จะเป็นหรือไม่เป็น
ยังไม่ได้เป็นนายก ครับ
แต่รู้สึกว่า อะไรนะที่พา
พิธา
นะครับ แต่เขาก็ให้เลขรอบที่แล้วก็ 30แล้วก็เห็นบอกว่าดึง31ด้วย
30ครับ
131แล้วก็เห็นประกาศบอกว่าหวยจะออกเลข376ใช่ไหม
376 ครับ
ที่เขาประกาศพูดมานะ
ใช่ครับ
ใครชื่นชอบ ก็ลองไปดูเนาะเดี๋ยวหาว่าเราไม่ได้บอก
ครับ
ในวันนี้ก็มาเที่ยวแถวแถวอะไรนะแถว
อ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำ
หาดทรายเทียมครับ
หาดทรายเทียมนะ
ครับผม
ก่อนก็จะมีงานจัดที่นี่เป็นประจำบ่อยนะก็เป็นที่พักผ่อนของ วัยรุ่นบ้างคนขับรถเหนื่อยก็แวะจอดพักนอนรถสิบล้อรถพ่วงเขาว่าไปจอดนอน
ครับ
เนาะ นี่นะครับก็มาพาพี่อุ๊ดมาเจอกันที่นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาตัวเลขกันต่อวันนี้ได้ข่าวว่าพาไปหาอะไรอาจารย์แดง
อาจารย์แดงครับ
ไม่รู้จะอยู่ไหมอาจารย์แดงแล้วก็อะไรนะพระบอกว่าพระนี่ให้เลข
หลวงพ่อชิดหลวงปู่ชิด
หมาน หมานเนี่ย เคย พี่อุ๊ดติดตามแกมานานนะ
ติดตามมานานแล้ว
ติดตามทางไหน YouTube หรือ
ทาง Facebook เป็นเพื่อนทาง Facebook เมื่อก่อนแกอยู่น้ำยืนอำเภอน้ำยืนแต่ย้ายมาอยู่นี่ประมาณ3
ทาง Facebook อ๋อ อืม
เดือน
อืม
นี่ลูกศิษย์ลูกหาแกก็เยอะแยะ
อืม
งวดที่แล้วแกเจิมรถแกก็เข้า
อืม
ครับ
ก็เลยรอบนี้ว่าจะพาผมไป
ครับผม
ดูว่าจะเป็นยังไง
ถ้าเป็นยังไงไปติดตามเอา
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์อุแล้วกันพี่อุนะครับก็นานๆได้เจอกันครับเดี๋ยวพาพี่อุเดินทางไปก่อนนะครับไปกันครับผม
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ โอเคครับขอบคุณครับโชคดีครับ2905ครับ
นี่เลขตาอุดเลขพี่อุดนะครับเลขพี่อุด นี่พี่อุดบอกว่าชอบแบบนี้นะใครที่ชอบนะก็ลองดูเนาะนะครับ
ครับ
นี่นะครับเลขของพี่อุดนะครับนะครับ1 ก.ค 66นะครับนะครับขอให้มันมานะครับ
ครับ
เอามาติดตามกันครับผมัสวัสดีไป
สวัสดีคร บ